นกมันหลายนำเฮาก็บ่ฮู้นำ บาดนี้ใช้วิชานี้บาดนี้ ปล่อยกินไปจักมื้อสองมื้อพอฮู้น้ำแล้ว ใส่หิน ถ้าเอามาใส่อันนั้นตกตายหมด เปียกหมด แบบนี้ ช่องมันบ่พอดี
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก YouTube ทุกท่านครับผมเช้านี้วันที่ 30 มกราคม 2566 ครับ วันนี้พามาดู ไข่เชื้อนะครับผมนี่นะครับเป็นไข่เชื้อ ที่เราปล่อยให้ตัวผู้กับตัวเมียผสมกันนะครับผมนะครับสังเกตว่าจะมี นกตัวสีขาวด้วยนะครับผมนะครับไข่ก็ทิ้งไว้ไม่เกิน 10 วันนะครับผม นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บเข้าตู้ฟักนะครับผมเดี๋ยวพาไปดู ลูกนกนะครับล็อตล่าสุดที่ฟักออกจากมา จากพ่อแม่พันธุ์เรานี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เช้า
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ลูกนกที่ออกเช้านี้เลยนะครับผมเช้าวันที่ 30 มกราคม 2566 นะครับเป็น ลูกนกของกรงเมื่อกี้นะครับผมเราสังเกตว่าจะมีพ่อแม่พันธุ์นกที่เป็นตัวสีขาวนะครับ เวลาฟักออกมาแล้วก็จะได้ลูก ออกติดสีขาวมาด้วยนะครับผมนะครับ นี่นะครับผมก็นก ฟัก นี่นะครับก็ ฟัก รวบรวมไข่ได้90กว่าฟองนะครับแต่ฟักออกมาแล้วก็ได้ประมาณ70กว่าตัวนะครับผมนี่ครับว่า อัตราการรอดก็ถือว่าเยอะอยู่แต่ทีนี้เรา ก็จะต้องมาลุ้นกันอีกนะครับผมว่าโตขึ้นมานี่จะมีนกตัวผู้ตัวเมียกี่ตัวนะครับ นี่คือขั้นตอนการฟักไข่ ก็ง่ายๆครับผม ครับนำตัวผู้เข้าไปผสมแล้วก็ นำไข่เชื้อเข้าตู้ฟักนะครับผม18 วัน นะครับ
16
16 เกิน 18 วันหลังจากนั้นก็นี่ครับรอลูกนกออกมานะครับ นี่นะครับผมก็ ตอนนี้ก็ใช้ไฟอบนะครับ
กำหนดมัน16มื้อนะ มันสิพลาดแต่วันที่
หลังจากที่ เอาออกมาแล้วนะครับก็เข้า ใช้ไฟอบนะครับผมแล้วก็นำอาหาร ให้นกเลยนะครับผม
น้ำ
แล้วก็น้ำนะครับนกก็จะกินทันทีเลย
สองมือแข็งแรงแล้ว ถือว่าแข็งแรงอยู่
เห็นไหมครับเราจะสังเกตได้ว่านกจะเริ่มกินอาหารทันทีเลยนะครับผม นี่นะครับก็45 วันก็เริ่มไข่แล้วครับ 45-50 วันประมาณนี้นะครับ นกก็จะเริ่มไข่แล้ว
พอสมบูรณ์แล้วก็หา
ครับท่านใดสนใจอยากจะ เพิ่มหรือว่าขยายพันธุ์ใน นกกระทาที่เรามาเลี้ยงน้อยๆก็ลองทำวิธีนี้ดูนะครับ นำตัวผู้มาผสมนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเราก็นำไข่เชื้อไปฟักเองนะครับผม ครับแต่ว่าท่านไหนที่อยากจะเลี้ยงเร็วๆก็ สั่งนกตัวเมียมานะครับ เห็นนะครับเราจะเห็นว่าจะมีพ่อแม่พันธุ์ตัวสีขาวนะครับผมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เวลาฟักออกมาแล้วเราก็จะได้ลูกตัวสีขาวด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นไข่เชื้อนะครับผม ตรงนี้จะ เราจะนำไปขายก็ได้นะครับผมก็ไม่เกี่ยวกันนะครับผมนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาเข้าตู้ฟักหรือจะว่าเราจะ เอาไปขายนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมมาอัปเดตครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมครับ